อืมหลุมฝังศพของด็อบบี้ อืม เหมือนเดสแตงเคยจะเอาดาบกริฟฟินดอร์กับถ้วยอะไรสักอย่างไปฝากไว้ที่ธนาคาร น่าจะเป็นหนึ่งในฮอกคัต ถ้าคุณช่วยผมผมจะให้ดาบกริฟฟินดอร์นะ โอเค เอาแปลงร่างเป็นเดสแตง รอนเป็นผู้เสพความตายแน่เลย แล้วก็วาร์ปมาที่ไหนตอกไดอากอนเหรอ อ๋อ มาธนาคาร แต่มาห้องนิรภัยแล้วมั้ง อ้าว สงสัยนักก็สะกดจิตซะเลย เรียบร้อย นั่ง รถรางมาเออรถรางไปห้องตู้นิรภัย เอามาถึงก็เริ่มเลยเหรอ เอาครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับเกมเลโก้แฮร์รี่พอตเตอร์ปีที่ ห้าถึงเจ็ด ตอนครับ หลังจากความเดิมตอนที่แล้วเรา ได้ด็อบบี้ช่วยออกมาแล้วด็อบบี้ก็ได้เสียสละชีวิตให้กับพวกแฮร์รี่นะครับ วันนี้เรามาดูต่อว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ คืออะไรอ่ะ ให้ตีสีแดงเหรอ ยิงได้ปะอ๋อได้ได้ แต่ว่ามันให้เรายิงไฟสีแดง เนี่ย อ้าวไม่ทัน เล็งได้ไหม โอเค ยิง ยิงได้อย่างเดียวแต่เล็งไม่ได้ โอเค อ่า ได้แล้ว เป็นสีเขียว ยิงให้เป็นเขียวเหรอ ปุ๊บ โอ้ ช้าไป อ่า อีกสามจุด โอ้ย อ่า อีกสอง จะมีจังหวะหนึ่งมันโค้งมาเราต้องรีบยิงเลยอ่ะ อันสุดท้าย โค้งนี้ป่ะ นี่ไง อืม ไม่ทัน เอาใหม่ ต้อง อีกโค้งอ่ะ โค้งที่สองอ่ะ อันนี้แหละ เออ ครบ แล้วไงต่อ อ๋อ มันจะเปลี่ยนทาง ถึงแล้วครับ อ้าว ล่วงเฉย คุณหลอกลวงผมทำไมอ่าสะกดจิตต่อ <laughs> เฮ้ยมังกร ประกอบเครื่องก่อน เครื่องอะไรอ่ะ อ้าว โดนชิ้นส่วนออกมา ประกอบเป็นอ๋อที่เปิดกระเป๋าของเฮอร์ไมโอนี่ โอ๊ย ต้องเปลี่ยนคาถาก่อน ขอสำรวจก่อนเผื่อมีอะไร เพิ่ม ตรงนี้ต้องใช้ ที่ดึง อันเนี้ย มีได้ชิ้นส่วนอะไรป่ะ ไม่มี อุ๊ย โดนมังกรไม่ได้ด้วย อ๋อ เนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะต้องผสมยาเพื่อดึงหีบอันนี้แน่เลย โอเค เดี๋ยวให้เฮอร์ไมโอนี่เปิดกระเป๋าก่อน อะไรอ่ะ เหมือนวัวเลย แล้วไงต่อ คนนี้มีกุญแจ อ๋อ นั่นไง ใช่ป่ะ เอากุญแจมาเปิดป่ะ เหมือนเอามาเปิดหีบเลย จริงๆด้วย ไม่ใช่เปิดหีบ ไขวัวแล้วให้ชนหรือเปล่า เอาขี่ได้ โอ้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 เหมือนจะให้ขี่ไปจุดนั้น แต่เดี๋ยวก่อน ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน แต่มันมีสี่จุด น่าจะได้อะไรหรือเปล่า ขอเคลียร์ให้หมดก่อน สาม โอเค ครบสี่ นี่ไงได้เหรียญ ได้ตากริฟฟินดอร์ นี่ยิงได้ไหม ไม่ได้ โอเค นั่นก็เหลืออันเดียว ก็คือขี่วัวไปตรงจุดสีส้มสินะ เอ๊ะ หรือว่าไปเปิดหีบหรือเปล่า ไม่รู้ว่าลองไปตรงจุดสีส้มก่อน กระดิ่ง ล่อวัวเหรอ หรือยังไง อ้าวผ่านแล้ว ไอ้ที่ดึงเนี่ย มีใครสามารถดึงได้มั่ง เอลดึงได้ไหม ลองเอลนี้ดูสิ <laughs> น่าจะดึงไม่ไหว อาจจะต้องมาเก็บทีหลัง อีกรอบหนึ่ง อ่า เราไปฝั่งนู้นก่อน เอ้ย หรือว่าเราเข้าตรงนี้แล้วเพื่ออ้อมอีกฝั่งหนึ่ง อ๋อ ไม่ใช่ละ นี่ครับ ห้องนิรภัย ที่คุณเดอะสแตงมาเก็บไว้ ไหนเอ่ย นี่ไง ถ้วย ถ้วยฮอกคัส อ้อยเจ็บ นั่นแน่ๆเลย อืม ตอนมุ่งไปที่น่องไก่นี่นะ เอ้า เจอคาถาทำให้เพิ่มของ เป็นระบบป้องกันแน่เลย เอายิงได้เฉยยิงตรงนู้นนะ แต่สำรวจก่อนมีอะไร โอ้ยไฟไหม้ ดับเพลิงก่อน โอเค ตรงนี้มีอะไรมั่งแบบสำรวจก่อน นี่ตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ฉีดน้ำ อ้าว ขยายจำนวนเฉย แย่แล้วไปไปเป็นเฮอร์ไมโอนี่ก่อน อะไรอ่ะนกเหรอ นกจิกงู คายอะไรออกมา ขนนก แล้วขนนกไปทำอะไร ขนนกไปทำอะไรได้ แป๊บนึงนะ ได้ไหมไม่ได้ อันนี้เหมือนต้องมีขโมยไฟ อืมไหนจุดที่มีเก็บไฟได้ ไม่มีอ่ะ อ๋ออยู่ข้างบน มันไกลไปน่าจะเก็บได้ไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะขนนกเหรอ ขนนกนี่ไงไฟอยู่ข้างบน นี่ไงล่องูอ๋อ ให้งูหัดให้งูจามเหรอ ยังไงต่อประกอบชิ้นส่วน ครบยังอ่ะ เหมือนเป็นมือแล้วมาโยก โอเคโยกน่าจะโยกงูไอ้เขาเรียกว่าตู้งูที่แฮร์รี่พูดภาษางูเปิดประตูได้ เดี๋ยวขอเก็บชิ้นส่วนก่อน กรอบนี่ไงตู้งู แล้วก็ให้แฮร์รี่ดูก่อนว่า สีแดงสีเหลืองสีฟ้าสีเขียว แดงเหลืองฟ้าเขียวโอเค เปิดตู้ออกมาเป็นมือเหรอ คราวนี้โยนถ้วยมาให้ ถ้วยยังโดนคาถาอยู่ก็เป็นในนี่ไปเลยหลายๆชิ้นไปเลย กรอบเป็นอะไรเอ่ย ฮะ มีต้องมีกุญแจ ได้แล้ว ขึ้นได้ป่ะ นี่ไงขึ้นได้ อ๋อโอ้โอ้ล่วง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 อันนี้อาจจะต้องใช้เฮอร์ไมโอนี่ กระโดดไม่ได้ เปลี่ยนคาถาก่อน กระโดดไปฝั่งนู้น เอ้า ไม่ถึง ไม่ถึงอ่ะ ไม่ได้ โอเค ให้นายธนาคารไขกุญแจป่ะ เขามีกุญแจดิ นี่ไงจริงๆด้วย ดึงไฟลงมา หน้าที่ร้อนละ โอ้ยแสงไฟ เอาไปใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ให้นายธนาคารมาไขกุญแจใช่ไหมตรงนี้ อ๋อ ส่องไฟให้ตรงนั้น มันจะได้คลายออก โอเค ให้เฮอร์ไมโอนี่ขึ้นแล้วกัน เอา เปลี่ยนคาถาก่อน โอเค แล้วก็ ขอเปลี่ยนคาถาก่อนจะได้ไม่งง ตรงนี้มี เอ๊ะ กดเก็บไม่ได้ อ๋อ เนี่ยได้ละ เอาเปิดกระเป๋า เออ มันมีที่วางกระเป๋าด้วย ได้ดาบกริฟฟินดอร์ อ๋อ ดาบกริฟฟินดอร์เกี่ยว ได้แล้ว เย่ ฉันก็ได้ดาบแล้ว ตัวใครตัวมันนะ อืม จับพวกมันเดี๋ยวนี้เลย มันมาขโมยของ ไอ้ ไอ้กอบลินมันทรยศเรา มังกรคลั่ง เอาขี่นี้หนีกันเถอะ อ๋อ เราต้องเปิดประตูสินะ ไม้กวาดเหรอ ไม้กวาดมันพุ่งไปไหนนะ นึกว่าจะให้เราขี่ แต่ตรงนี้ต้องให้เฮอร์ไมโอนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคาถาน้ำก่อนละกัน โอเค ดับแล้ว เปิดกระเป๋าดูซิมีอะไร จอบ pickaxe pickaxe ทำไรก้อนหินให้หมด โอเค ได้ละ อ๋อ แล้วเปิดสองอันพร้อมกันแน่เลย แต่ตรงนี้กุญแจมันมีอะไรเดี๋ยวไขก่อน อ๋อ ไฟลงมา อ่ะ แล้วฝั่งนู้นน่ะ อ๋อ มันต้องเปิดที่สามที่พร้อมกัน ไขลงมาสิ แล้วก็ให้รอนเอาไฟไปใส่ เอาไปใส่ตรงนี้ แล้วก็ให้ธนาคารไขขึ้นมา เหมือนให้ลากมันกลัวแสงมันจะได้คายออก โอเค ครบแล้ว แล้วก็ประจำจุดคนละอัน เอาทีละอันเหรอ นึกว่าพร้อมกันสิ โอเค อันที่สอง แล้วก็อันสุดท้าย เหมือนเปิดประตู ใช่ไหมเออเหมือนเปิดประตูให้หนีออกไปด้วยกันได้ <laughs> มีบายบายส่งด้วย อ้าว เรียบร้อย <laughs> เหลือแต่โครงกระดูก หนีแล้ว อ๋อ เราบังคับมังกรได้ด้วย แจ๋ว เอาแล้วข้างไหนอะทางนี้เหรอ อ๋อ โอเคโอเค ไปไม่ได้อะติดอะ ทางไหนได้มั่ง หรือเราต้องบิน อ๋อ มันให้เรายิง เอลทั้งห้าตัว ไม่ใช่เอลเด็กผู้ผิดกอบลิน ยิงได้อยู่นะ แต่ว่า อยู่ไหนอะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว ตัวแรก ยิงข้างบนไม่ได้ต้องรอให้มันลงข้างล่าง มี มีคาถาอื่นไหม นี่ไง ได้แล้ว นึกว่าใช้มังกรมันใช้ก็มันให้พวกรอนเป็นคนยิง นี่ไง อ๋อให้เฮอร์ไมโอนี่ตัวเดียวเลย ตัวอื่นยิงไม่ได้ เฮอร์ไมโอนี่ยิงได้ตัวเดียว โอเค อีกสอง ตอนแรกก็นึกว่าให้มังกรยิงซะอีก มันให้เราบังคับเฮอร์ไมโอนี่ยิง อีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่ไหน หันตัวก่อน มังกรแค่พ่นไฟไม่มีอะไรเกิดขึ้น แค่พ่นแล้วก็ยิงยิง อีกตัวนึงอยู่ไหนอ่ะ มันไม่โผล่มาเลยวะ นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห มันอยู่ซ้ายสุดนี่เองมองไม่เห็น หนีไปไหนละ อ่า เจอแล้ว นี่แน่ครบ บินหนีแล้ว ไปแล้วจ้า นี่เสียงอะไรอ่ะอุ้ย โผล่หัวมาเลยนี่แน่ ขังฉันไม่ได้หรอก อิสรภาพอันไกลโพ้น อ้าวโหท้องฟ้าเปลี่ยนสีด้วย โอเคครับเดี๋ยววันนี้พอเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามใหม่ในตอนต่อไปถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ